เป็นไรจะร้องความเป็นธรรม
อ๋อก็คือทำอนาจารแล้วก็บอกอ้างว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้
แต่ว่ามันมีลายเซ็นหนูอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเราจะถ่ายกว้างๆเราไม่ได้โพสต์ครับผม
ค่ะแล้ว
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่นนท์ของ
เอา โอเค สูงขึ้นอีก
ใช่ไหมว่าเขาไม่มีการทำอะไร
สูงอีก เออ
พ่อผมก็คือความไม่รู้
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้เราอยากมาร้องเรียนสื่อเกี่ยวกับพฤติกรรมของแฟนแฟนไปทำอะไรช่วยเล่า
ก็คือเขาก็ทำอนาจารกับบุตร โดยสายเลือดค่ะ
อืมกี่คนนะครับ
สอง
ครับเป็นผู้ชายและผู้หญิง
ใช่ค่ะ
เขาลูกเราเล่าให้ฟังยังไงว่ามีการทำลักษณะแบบไหน
ก็คือทำลักษณะที่เหมือนแบบ ที่สามีภรรยาทำแต่ไม่ใช่ แต่คือสถานะมันไม่ใช่สามีภรรยาทำอย่างนั้นนะคะ
อืมครับเรามีการเข้าไปแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวหรือยังครับ
แจ้งแล้วค่ะแจ้งก็ตั้งแต่วันที่27ค่ะ
อืมเหตุ
แต่ก็คือ เราก็รออยู่ แต่ว่าเราวันนี้คือเราก็อยากเราก็กลัวเรา
อืม
ความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตของเราคือถ้าเราเป็นอะไรไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ มันจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้แล้วก็อยากจะออกมาแบบคือเป็นสิทธิ์ของเราอะที่เราจะต้องมาพูดอะค่ะเราคงไม่เอา อาชีพการงานเรามาแลกตรงเนี้ย
แล้วทำไมถึงรู้ถึงว่าลูกเราเนี่ยถูกกระทำทางล่วงละเมิดทางเพศตรงเนี้ย
ลูกบอกก่อน
ลูกมาบอกเรา
ใช่ลูกบอกว่าเจ็บ
ผู้ชายหรือผู้หญิงของเรา
ใช่ค่ะคือไม่ได้บอกตรงๆแล้วลูกก็เคยพูดตรงๆว่าเขาทำหนู แต่พอพูดปุ๊บคนที่ทำเนี่ยเขาจะทำตาพฤติกรรมแบบข่มขู่
อืม
ใช้สายตาทำเสียงอะไรอย่างเงี้ยว่าทำอะไรไม่ได้ทำเขาก็จะปฏิเสธอย่างเดียวแล้วเขาก็จะดุดุลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราเคยสอบถามแกตรงๆไหมเกี่ยวกับพฤติกรรมลักษณะนี้
ถามเขาไม่ยอมรับ
เขาไม่ยอมรับเลย
เขาบอกว่าเราปรักปรำ
ครับน้องช่วยเล่าหน่อยพ่อเขา
ทำอะไรเราบ้างช่วยเล่าให้ฟัง
พ่อเขาอะเข้ามาในห้องตอนที่แม่สอนออนไลน์อยู่อะค่ะ แล้วตอนนั้นแม่ก็ไม่รู้แล้วเขาก็ มา ถอดท่อนล่างหนูแล้วเขาก็ถอดของเขาออกแล้วก็เป็นแบบว่าฮอทดอกอะค่ะ
อ่า
แล้วก็มา สอดใส่ตูดหนูค่ะแล้ว ทำประมาณ2-3 ครั้งแล้วหนูรู้สึกแบบขยะแขยงมากแล้วหนูแบบ หนูรังเกียจเขามากทำให้หนูแบบว่าไม่ค่อยชอบเข้าใกล้เขาไม่ กลัวเขา
เขามีการเปิด คลิปโป๊อะไรให้เราดูไหม
นี่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนั้นเราทำไมเราถึง อ่า ทำไปกับพ่ออย่างเงี้ยนะ
เพราะตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่านั้นมันคืออะไร เอาถอนท่อนล่างของเขาแล้วก็ให้เดลต้า
แล้ว พ่อทำอะไรกับเราบ้างครับ
พ่อให้ เดลต้าถอด อ
ถอดอะไรออก
อดกางเกงเดลต้า
ครับ
กางเกงของพ่อออกแล้วก็ เดลต้าเห็นเป็นฮอทดอก
อืม
แล้ว
พ่อทำอะไรต่อ
เขาก็ เอาไม้มาทิ่มตูดเดลต้า
อืม
แล้วก็มาตีตูดอีก
อืม